มา หวังจะมีคนนะครับ อยากยิงแล้วอะขันไม้ขันมือ เอ้าเพื่อนไปลงนู่นกันนี่มา ไม่เป็นไรเราอยู่คนเดียวได้ sniper Charger ทำไมมันเงียบสงบจังตรงนี้ไม่มีคนเลย หรือว่ามีเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เอา ฟาร์มก่อนฟาร์ม อ้าวไม่ยินเสียงปืนแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อนนะเนี่ย เอาละ เพื่อนเริ่มเปิดศึกแล้ว ไหน นู่นเหรอ ไหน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  ตั้งผิดที่ เหนื่อยกันอะ ทำไมไม่ได้ยิงเลยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าพลาดไป เงียบเหงาจังเลยทำไมไม่มีใครยิงกันเลยวะ จะได้แบบ เข้าไปสู้กับเขา ไม่เอา อยากได้กระเป๋าสามอ่ะ ไม่มีบ้างเหรอ เฮ้ยปืนฉันแห้งแล้วเนี่ย โอ้นี่ไง ยิงมั่วฮะยิงมั่ว ไม่โดนเลยครับ เอาหมดฮะ ควันเยอะเหลือเกิน มองไม่เห็นเลย โอ้ สามศพสามศพ ไหนไหน ซ้ำนี่ ตายซะ โอ้ย เข้าวงเข้าวง ดูเดือดดูเดือดพอเจอคนแล้วดูเดือดเลย เดี๋ยวขอเวลาปั๊มก่อนเพื่อนแป๊บหนึ่ง ต้องการกระสุนนะ ไม่มีอ่ะ เออ เอาถอยขึ้นโดดเบี้ยวอ่ะ ไหนไหนไหน กระสุนจะหมดแล้ว อืม หมดแล้วด้วย ฉันต้องการกระสุนอย่างรุนแรงเลยเพื่อน เอา ไหนไหน เกาะทองเหรอ เอา ไม่ทันเพื่อนซะแล้ว ไม่เป็นไรซ้ำก็ได้ นี่นี่ เอ้าโอ้ โอ้กูยิงตัวปลอมไปเลยเนี่ย หมาหมาเข้ามา อืม อืม อีกนิดเดียว กระสุนไม่มี อืม มามา อือ มีกระสุนไหม เอาเอา เออ ริงริง มาสิ แป๊บหนึ่ง มีกระสุนไหม ไม่มี sniper ก่อนก็ได้ <laughs> ชิบหายแล้ว เหลือแค่3ทีม อ่านแล้ว กระสุนอยู่ไหนวะเนี่ย ก็ได้วะ มาออกมาออกมา ซะหน่อยไหม โดนบีบแล้ว มา มากระสุนมาแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้วกระสุนมาแล้ว เจอกันได้ทุกเมื่อ มาแล้ว ตามมาแล้วเพื่อน เอื้อ อย่านะ ชนะแน่เพื่อน เรียบร้อย GG
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove.